ที่พักตากอากาศของออมอน
ขาวจั๊วะเลยสัส
ด่านอะไรเนี่ย ไม่เคยเล่นเลย ไปหาเครื่องปั่นไฟ สวยเจมส์
เปิดเกมกูได้ตัวเปิดตลอดเลย
<laughs> เมืองในประจำเลยนะ เพื่อนโดนไล่แล้ว ด็อกเตอร์นี่หว่า เพื่อนโดนไล่อยู่ โดนตีแล้ว โดนไปแล้วหนึ่งที จะได้ add-on เอามาไม่ได้ใช้ตามเงี้ย วิ่งขึ้นเนินไปแล้ว สวยเพื่อน เรียบร้อยนอนเลยล่วงไปหนึ่ง ล้มไวจังวะ โอ้ ไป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  ดูพื้นที่ เช็คสภาพอากาศแป๊บ เอ้าหลุดเองได้ด้วย อะไรเพื่อนมา โดดลงไปก่อน ไปไปไปตอนนี้มันไล่เพื่อนอยู่ โอ้โห หลองจ้า ล่วงเลย
เหี้ยนี่ก็ล้มไม่พักเลย
มันโดนอีกแล้วอ่ะ นี่ มันเฟสสองแล้วนะ
เล่นมันอ๋อ
อ๋อ อ่ะ เอาเหี้ยเอ้ย มาแล้วว่ะ
แล้วมาแล้ว
มาแล้ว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  ตามมาตามมาตามมาโดด
อ๋อเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
ซ่อมอยู่ซ่อมต่ออยู่ซ่อมต่อเนื่อง
ไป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 กูเล่นได้ ลงไม้ไปดิ ไม่โดน
เนี่ย อ๋อผมทราบแล้วสอนแล้ว
ลมไม้ ตาแตกไปนิดนึง เล่นได้กูเล่นได้ ซ่อมไปเลย ไหนด็อกเตอร์โหดนักโหดหนา ไปไหนละ มาแล้วมาเด้มาเด้ ล็อกซ้ายล็อกขวาโดนไปหนึ่งที โดนไปหนึ่งที ปั๊มยาแป๊บนึง เกาท้องเกาท้อง โอ้โห จุกไปสามเครื่องสองเครื่องโอ้โหมันไปตีเพื่อนอีกแล้ว
เออเออเออ
<laughs>
เออมันหมั่นไส้กูสองหน้ามัน
หิวหน่อย หิว นะรักษาก่อน
อะไรอะไร จริงเหรอ
เรียนไม่หลุดตะขอไหม
มีมี
ปั่นไฟก่อนแป๊บนึง ปั่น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  ตึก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  ไม่หิ้วผ่านหน้าไปเลยวะ บีบสิวบีบสิว
เออสวยเพื่อน ขอให้กูดีมาก
วันนี้ต้องรีบขอท้องก่อน เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน โอ้โห ไดฮาร์ดสวย มาแล้วกระโดดไม้มาแล้ว อ้าวหลุด เช่เช่อย่างนี้มันก็ช็อตเด้อ นั่นไง พูดไม่ขาดคำเลย โดนไปอีกที ฮิวทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวกูซ่อมดีกว่า โอ้โห เครื่องแทบระเบิด
โอ้ยไอ้เหี้ยมันมา
ทำอะไรกันวะน่ะ จังหวะนี้แหละ ปั่นไฟยาวๆ
เพื่อนเราคน
นี่
เอว เอว เอว
ปั่นก่อนปั่นก่อนปั่นก่อน มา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  เอา
เดี๋ยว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 กูแก่แก่มีอยู่
งั้นกูปั่นแล้วนะ แย่ไปแย่ไป ว่ามันเฝ้าอ่ะ มึงไปไหนอะ
เดินตาย เพื่อนก่อน
เพื่อนโดนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มันหลุดได้สองรอบสามรอบเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไม่ช่วยเพื่อน
ไปจังหวะนี้เราต้องไปช่วยเพื่อน วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เน่เน่เข้าไป
นั่น
โอ้เจอ
ล่อหน่อยเข้าไปล่อหน่อย
ตอนหน้าเลย เอาเฝ้าอ่ะ ตาแตกไปดิ ตาแตกไป ไม่ยอม โอ้ย ไปเพื่อนไปไป
ไว้ ลงไปมึงอะ
โอ้โหไดฮาร์ดสวย ล้มไหมเรียบร้อย
เฮ้ยมีไม้มีไม้มีไม้ เออ
เอามึงรีบโอ้โห มึงต้องให้มันอุ้มขึ้นก่อน
ไปดีกว่าจังหวะนี้
เออกูขอโทษ
<laughs>
ก็ตอนกูขอจะไปไหนล่ะไอ้เหี้ยนี่
โอ้
ไปแล้ว จบแล้วกัน
จิวเปิดประตู ตึกตึก ตึกตึก แน่ เกาหลังเกาหลังเกาหลัง
ไอ้เหี้ยเนี่ยจะตกใจเลย
เก็บเอาเอาตัวมาเร็วมาเร็ว ไปเลยไปเลยไปเลยออกเลยออกเร็วออกเร็ว
เอาดิ มา
รักษาก่อนรักษาก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์นึกว่าคอแตกไอ้เหี้ยแม่
มึงดู มึงดูแล้วมันก็ยืนหัวเราะเรา
เออไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว กู
ไปเลย ไอ้เหี้ย อย่างฮา สองหมื่นเอ็ดอยู่
ถือว่าเยอะอยู่นะ
สองหมื่นสองว่าเออเอาเรื่อง